ถ่ายให้ปู่กินข้าวไปด้วย
โอลี่บ๊ายบายอุ่นหน่อย กินอาหารนอกบ้าน
เดี๋ยวก็ถ่ายใหม่ เดี๋ยวมาเยอะ
ทางรถไฟสายมรณะ ตรงนี้ก็คือริมแพไซโยก ว้าว Amazing
เส้นทางสายมรณะ สงครามโลกครั้งที่
Amazing ไซโยกค่ะ แต่ตอนนี้เงียบนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวไม่มีค่ะ มีนักท่องเที่ยวบนสะพานอยู่นิดหน่อย ข้างบนจะเป็นถ้ำกระแซนะคะ ถ่ายบรรยากาศมาให้ชม ฟ้าสวยงามมาก มีหลายภาพ นั่งชิลๆ